อ่ะ มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK นะ วันนี้เราก็อยู่กันใน Ark Eternal part ที่ สามสิบสอง กันแล้วนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราจะมาทำการตีบอสจากแท่น hard กันนะ ก็โดยใช้เจ้าลิง สามตัวนะ ในการตี ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อวานเราตีแบบแท่น normal ไปแล้วนะ ก็วันนี้มาตีแบบแท่น hard บ้างนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะยากหรือว่ามันจะง่ายนะ ก็ต้องไล่ไปทีละระดับนะ เออ จาก normal ไป hard มา อ่า อันนี้เหลือ เจ็ดสิบ อัน คือผมต้องได้มาตีตัวนี้อีกนะเนี่ย แม่งเอ๋ย แล้วก็ตีกีก้าอีกนะ ช่างมันนะ ไม่เป็นไร มา เพราะว่ามันใช้เยอะมากเลยครับ ไอ้เจ้าซับมอนอะมาดิ แล้วก็ essence สีม่วง เอ่อ ไม่รู้ว่ามันหาจากไหนอ่ะ ผมยังหาไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย เอ็งทำไร เฮ้ย น้อง ลุมกระทืบมัน เฮ้ย ปาหินใส่มัน เฮ้ย ปาหินดิ เอ็ง เออ เดี๋ยว ไอ้น้อง เฮ้ย ฆ่ามาหน่อยดิเอ็ง มันบินอยู่ได้วะ นี่หมอนี่เราเคยเจอแล้วหรือเปล่าวะ แท่น hard เออ ปาหินใส่มัน ปาหินใส่มัน เออ ทำรามไปดิ ฆ่ามาดิเอง มันทำอะไรวะ ไอ้ลิงอ่ะ เฮ้ย ไอ้ลิง ฆ่ามาหน่อยเอง มองไม่เห็นอ่ะ ปาหินไปดิ ปาหินไปดิ อะไร บินทำไมเองอ่ะ เออ ฆ่ามันไอ้น้อง น้องลิงฆ่ามัน เฮ้ย ใกล้ตายแล้ว เฮ้ย ปาหินใส่หัวมัน ปาหินใส่หัวมัน เออ โอเคเนี้ย เฮ้ย แม่งมันโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย แม่งดูดิ ครึ่งหลอด แม่เจ้า แล้วครึ่งหลอดจริงนะเนี่ย เออใส่เลือดให้มันหน่อยดิ เอ็งอย่าตายนะเว้ย แม่งแล้วจริงนะเนี่ย แม่งโคตรแรงเลยอะ เออมันได้อะไรมา เอเซนต์ ชุด โอ้โห มันให้มาทำไมเยอะแยะว่าชุดอะ เราก็ไม่ได้ตั้ง passive ให้มันนะ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตัวที่สองมาเลย แมนติคอร์ เพราะว่าผมจำได้ว่าเคยเอาซิลเวอร์ไนท์ไปฆ่ามันอยู่ ตอนที่เรา ไปทดสอบไอ้ลิงสีฟ้าหรือเปล่าวะ ที่ตอนตีไททันแล้วมันเกิดออกมา เฮ้ย เฮ้ย บักแมงมุม เฮ้ย ฆ่ามัน เออ พ่นระเบิดลาวาดิ ปาหินใส่มันดิ ปาหินใส่มัน ปาใส่มัน ปาใส่มัน แม่งมองอะไรไม่เห็นเลยอะ มีแต่ควัน อะไรวะเนี่ย มีแต่ควัน เออ ปาหินใส่มัน เฮ้ยคำราม เฮ้ย ขอบอสโกเลม เอง ไททัน เออ ดี ขอโกเลมได้ไททัน ปาหินใส่มันดิ ปาใส่หัวไททัน เฮ้ย น้อง สู้มัน เออ ออกมาทำแป้อะไร หืม เอ็งอะ เกิดมาทำไม เออ ตายไปดิ ตาย เอ้า แล้วอะไรเกิดวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวซับมอน อือหือ โอ้โห ไอลิง เดี๋ยว มันเกิดมาทำไม หืม เกิดมาทำไม ไอตัวแอนตี้นี่ว่า เฮ้ย ฆ่ามันเอง เฮ้ย คำราม เฮ้ย ฆ่ามันเอง ตายได้ยังเองอะ เออ แม่งไอตัวเสกแม่งเสือกออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลิงก็ตายหรอก เฮ้ย ตายไปซะเอง แม่งไอ้ลิงแม่งไม่ถึกเลยอะ ดู มันเกิดมาทำแปะอะไรวะ เดี๋ยวไอ้ลิงฆ่าเขาตายหรอก เฮ้ย เออระเบิดใส่มัน หาก้อนหินใส่มัน เออ <laughs> มันกลางบาเรียหรือยังเนี่ย เออตายอะเอง ไฟไหม้จนตายดิ เออเรียบร้อยว่ะ <coughs> พอละมั่งเอง พ่นอะไรกันนักกันหนา แม่งเกือบตาย ตัวนั้นมันเป็นตัวแท้งนี่หว่า มันเป็นตัวแท้งนะ เลือดมันก็เลย เหลือครึ่งหนึ่งอะ เฮ้ยน้อง ไอ้น้องตามพี่มา มาเดี๋ยวเราแท้ง เอ่อ ตัวนี้ว่ะ แล้ว hard mode มันจะรอดไหมเนี่ย มันไม่ยกมาทั้งบ้านหรือวะ แม่ง <laughs> เอาแล้ววะ ได้โทเค็นมาห้าอัน นี้สิบหกอัน เอ่อชุด เอ่อแล้วก็อันนี้ว่ะ เกราะ มาดิเกิดมาดิ อะไรเนี่ยไอ้ลิง เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ วิ่งไปไหน เออ ฆ่ามันไอ้น้อง อืมนั่นแหละ เออคำรามไปดิ ปาระเบิด ปาระเบิด ปาหิน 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 ยิงลูกไฟ ยิงลูกไฟ ถึงจะมองไม่เห็นก็เถอะ เออ มีแต่ควัน ไม่รู้ว่าควันจะเยอะไปไหนอะ เออ อะไรวะ ทุบไปดิ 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 เออ ยิงลาวาแล้วก็ทุบ ทุบ ทุบ ทุบแล้วปาหินใส่หัวมัน ปาหินใส่หัวมัน <laughs> ปาหินใส่หัวมัน เฮ้ย ขอโกเลม แล้วไอ้บอสนั้น เดี๋ยว ไอ้ตัวนั้นผมไม่เอานะ มันถึก ถึกเกิน เดี๋ยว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  เอ็งมานี่ เอ็งมานี่ บอสตัวนั้นไม่ไหวครับ แม่งมันถึกนะ เฮ้ย ถึกแบบถึกจัดๆเลยอะ ต้องเป็นซิลเวอร์ไนท์ครับ เบคอนนะ ผมจะเอามันลงอะ มันถึกจริงไอ้หมอนั่นนะ ไอ้ไก่ต๊อกอะ เฮ้ย น้อง ปาหินใส่มัน เออ ผมตามไปดิ ขอบอกว่ามีสามสิบนาทีอะ ถ้าตีไอ้ไก่นะ ตาย เออ แค่นี้แหละ เฮ้ย เมื่อไหร่เองจะหายไปอะ มานี่ เฮ้ย มานี่ดิเอง เมื่อไหร่มันจะหายอะ หายไปแล้วมั้ง ไม่ไหวครับ ไอ้ไก่มันถึกนะ ถึกแล้วก็ ตอนมันใกล้ตายมันก็โหดอยู่ สามตัวนี้เอาไม่ลงแน่ มา เว้นเจ้าไก่ <laughs> เว้นเจ้าไก่ เอ่อ ได้แต่ชุดว่ะ เฮ้ยน้อง หยุดตามได้ละ ไอ้ไก่มันหายไปละ มันจะมีสองตัวครับที่ ถึกๆนะ มีเจ้าไก่ เนี่ย ไอ้ไก่ต๊อกเนี่ย กับ เนเมซิสอ่ะ อันนั้น ขอบอกว่า สี่สิบ นาทีเลย ถ้าจะตีนะ คือแม่งถึกมากอ่ะ ไอ้ไก่นี่ก็เหมือนกันอ่ะ อย่างถึก ปาหินไปดิ ปาหินไปดิ เฮ้ย ปาหินไปดิ ปาหินไปดิ ปาระเบิด เออคำราม แล้วทุบอีหมี ทุบอีหมี มองอะไรไม่เห็นสักอย่าง ทุบอย่างเดียวอะ ทุบจนหน้าโยกครับ ทุบจนหน้าโยก อืม ทุบจนหน้าโยก ปาหินใส่หัวมัน ปาใส่หัวไอ้หมี เออ ดู ระเบิดระเบ้อ อืม ระเบิดระเบ้อ ระเบิดระเบ้อ ตาย หมด เฮ้ย เดี๋ยว แม่งก๊อดโหมด แม่งจะไหวไหมวะเนี่ย เฮ้ย ไหวไม่ไหวไม่รู้ ที่รู้ๆคือ กระทืบ เออมัน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออเอาว่าเราแรงว่ะ แม่ง ไอ้น้องเองเกิดมาทำแปะอะไรวะ เกิดมาทำแปะอะไร เฮ้ยคำราม เฮ้ยได้อยู่ว่ะ God mode คาเคน God mode คาเคน เฮ้ยอะไร อะไร มึงเกิดมาทำแปะอะไรหืม ไอ้บอกให้มึงเกิดมา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ <laughs> เฮ้ยไหวอยู่นะเราว่าเราแรงครับ ปาไปดิ ปาไปดิมึงเกิดมาทำแปะอะไรหืม หืมเกิดมาทำไม ระเบิดไปกิน เออ ระเบิดไปกิน เออ อะไร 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 ตายไปดิเอง เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เฮ้ยเดี๋ยวคาเคนมันมีให้จับเดี๋ยว พาสซีฟ เออไม่ทันนะ ไม่ทันนะ ไม่ทันอยู่ดีอะ <laughs> คือไฟมันแรงนะ ถ้าไม่ไปเกิดที่อื่น คือเองตายอ่ะ แม่งเอ่ย ช่างมันนะ คือผมตั้งปุ่มพาสซีฟไว้แล้วนะ แต่แม่งไม่เคยใช้ครับ <laughs> ต้องไปหัดใช้แล้ววะ เออ คาเค้น ได้แค่นี้เหรอวะ เก็บสักหน่อย คือถ้ามันไม่ไปเกิดที่อื่นคือตายครับ ถ้ามันยังอยู่ในลาวานะ อ่ะ ก็คงประมาณนี้แหละนะ กับการตีบอสจากแท่น hard นะ ก็ มันก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ บอสจากแท่น hard คือมีครึ่งหลอดครับ แรงอยู่นะ แล้วก็ไอ้ God Mode คืออยู่ๆก็เกิดออกมา มันก็ไหวอยู่นะ อ่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะ สำหรับการตีบอสแบบ hard mode